เนี่ยเฮ้อ ตอนความลับของเหล่าไอดอลตอนแรก
แหม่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 เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับคุณโยโกะที่อุตส่าห์เชิญคนอย่างกับผมมางานฉลองหมั้นของเพื่อนสนิทของคุณแบบนี้นะครับ
เออไม่หรอกค่ะฉันต่างหากค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่อยู่ๆขอร้องไปแบบนั้นคงจะตกใจสินะคะ
แหมแหมไม่หรอกครับ
ทำเป็นพูดดีไปทั้งที่ตัวเองเข้าใจผิดจนเออรับประทานไปแท้
ว่าแต่ว่าใครเหรอคะ
อืม
เพื่อนของคุณโยโกะที่จะมั่นนะคะ
พบแล้วเดี๋ยวก็รู้เองละค่ะเป็นคนที่ทุกคนก็รู้จักดีอยู่แล้ว
คนที่รู้จักอย่างนั้นเหรอ
คุณโยโกะ
อ๋อ อ้าว
พามาจริงๆด้วยเหรอเนี่ย ยอดนักสืบโมริโคโกโร่นะ อืม
อ่ะคุณน่ะหรือว่าจะเป็น คนที่แสดงเป็นนักสืบซามอนจิ
เคนสกิโอซามุ
อ๋ออ๋ออุ๊ยอุ๊ยเออ
อ่ะฮะอุ้ย
ถ้าอย่างนั้น เพื่อนสนิทคุณโยโกะที่จะมั่นก็คือ
อ๋อเปล่าครับผมเป็นว่าที่เจ้าบ่าว เพื่อนคุณโยโกะคือฝ่ายหญิงที่เป็นเจ้าสาวของผมนะครับ แต่ว่าไม่นึกว่าจะพายอดนักสืบโมริมาจริงๆยายนั่นน่ะคงดีใจแน่ๆเลย
<laughs> ไม่แล้วค่ะที่จริงฉันยังไม่ได้บอกเขาเลยอะค่ะก็กะจะให้เขาตกใจเล่นๆนะคะ
งั้นเราไปดูสีหน้าตกใจของเขากันเลยดีไหม อืม ไม่มีเสียงตอบแพ้
ทุกคนน่ะน่าจะมากันหมดแล้วนี่นา
ฮะไม่ได้ล็อกนี่นา เหรอ
นี่นะ
อ้าว
อุ้ยขอโทษนะคะคุณโมริอุตส่าห์มาร่วมงานทั้งทีแต่กลับเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับโดนนางเอกชื่อดังที่คุณฟาดเอาเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีจริงๆเลยล่ะครับ
พักนี้ฉันกำลังกลุ้มใจเรื่องพวกโรคจิตพอมองทางช่องตาแมวที่ประตูเห็นเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักก็เลยเออ ก็อยากจะให้เขามาก็น่าจะจำหน้าไว้บ้างสิ
งั้นเพื่อนสนิทคุณโยโกะที่จะมั่นกับคุณเคนซากิก็คือ
ค่ะใช่ค่ะ งานแต่งอย่างเป็นทางการน่ะจะจัดฤดูใบไม้ผลิปีหน้า
เรื่องนี้ยังไม่ได้ประกาศให้สื่อมวลชนรู้นะครับ
จะว่าไปคุณคาโอรุเนี่ยเป็นคนที่แสดงร่วมกับคุณเคนซากิในหนังนักสืบซามอนจิสินะคะ
ใช่แล้วค่ะ คืนนี้เราจะมาดูละครที่จะฉายคืนนี้ แล้วก็จะแซวไปอวยพรให้ทั้งคู่ไปให้กับ Golden Couple คู่นี้ยังไงล่ะคะ
ว้าวทาเคโนะยูกินี่
เล็บเธอนี่เด่นมาแต่ไกลเลยนะยูกิ
<laughs> สวยใช่ไหมล่ะเล็บต่อนี่นะ
แต่ว่าน่าเสียดายจังนะ โอคิโนะโยโกะ ทาเคโนะยูกิแล้วก็คุสโนะคาโอรุ ถ้ามีอีกคนก็ครบสี่คนเลยนะเนี่ยแหมน่าเสียดายจังเลย
อ้าวเรียกฉันเหรอ
เทรุมิ
ว้าว
ตายจริง พี่เทรุก็มาด้วยเหรอคะ ใช่ ก็โยโกะเขาคะยั้นคะยอให้มานี่นะ ถ้ารบกวนแล้วก็ฉันกลับก็ได้
น่าน่านานๆทีเอิร์ธเลดี้จะมาพร้อมหน้ากันทั้งสี่คนทั้งทีนะ
Earth Lady เหรอ
แกนะคงไม่รู้จักหรอกคุสโนะคาโอรุเปรียบเหมือนทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างไกล ทาเคโนะยูกินั้นไซคือหิมะสีขาวที่อยู่บนยอดเขาสูงชันโฮชิโนะเทรุมิเปรียบเสมือนดวงดาวที่พร่างพราวเต็มฟ้ายามราตรี และโอคิโนะโยโกะก็คือท้องทะเลสีครามที่ส่องประกายระยิบระยับ ทั้งสี่คนรวมเป็น Earth Lady ยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ชื่อของทั้งสี่คนมีความหมายถึงทิวทัศน์ของโลกนี่เองละสินะอะ
แต่ว่าเพราะเทรุมิกับคาโอรุทะเลาะกัน เอิร์ธเลดี้ก็เลยต้องแยกวง คนที่ยังร้องเพลงอยู่ก็มีแต่โยโกะคนเดียวเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าตกใจหมดเลยนะ ที่คาโอรุซึ่งอายุน้อยที่สุดในกลุ่มเราสี่คนนะชิงแต่งงานไปก่อนแบบนี้นะ
ฉันเองก็ตกใจนะ เพราะนึกว่าคนที่จะสละโสดคนแรกคงจะเป็นพี่เทรุแน่ๆเลย
จะว่าไปเทรุมิบอกว่ามีคนที่เธอชอบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แล้วกับเขาคนนั้นน่ะเป็นไงบ้างล่ะสารภาพไปหรือยัง
ก็ไม่เป็นยังไงทั้งนั้นเลยนะ